ห้า แอปจดโน้ตฟรีใช้ดีบอกต่อ
ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะ
หนึ่ง One Note เป็นแอปที่รองรับรูปแบบไฟล์ Microsoft Office เกือบทั้งหมด และยังรองรับการ sync ข้อมูลผ่านอีเมล Outlook หรือบัญชีนักเรียนนักศึกษา สะดวก น่าใช้แบบสุดๆ
สุดปัง
สอง Notebook แอปนี้สามารถเข้ากันได้กับอุปกรณ์ของเรา แม้กระทั่ง Apple Watch รองรับฟังก์ชันที่ใช้ท่าทางสัมผัส เพื่อคัดลอกและจัดระเบียบต่างๆ
ไฮเทคโพดโพด
สาม Google Keep แอปจดบันทึกที่มีความสามารถในการถอดข้อความจากรูปภาพ ตัวแอปมีความคลีน และยังเพิ่มสีสันในแต่ละโน้ตของเราได้อีกด้วย เป็นแอปใช้งานง่าย ต้องมีติดเครื่องกันเลยทีเดียว
โอ้โห
สี่ Evernote แอปนี้สามารถแบ่งปันบันทึกให้กับเพื่อนของคุณได้ ไม่ว่าจะผ่านลิงก์หรืออีเมล และยังเพิ่มการเตือนความจำที่กำหนดในบันทึกได้อีกด้วย
สุดยอด
ห้า Paper เป็นแอปที่ทำงานร่วมกับ Sketch และ InVision ได้ มีการแสดงตัวอย่างไฟล์ทันที และยังมาพร้อมกับการแจ้งเตือนที่เข้ากันได้ดีกับคลาวด์ของ Dropbox
ว้าว
ชอบจดแบบไหน สไตล์ไหน ไปโหลดมาใช้กันได้เลยนะ